เกม JUMP ASSEMBLE เปิดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยว่าเฮ้ยเกมนี้มันจะรอดหรือไม่รอดหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่นนั่นเองนะครับ โดยเบื้องต้นขอบอกก่อนนะครับว่าผมเคยเล่นตอนที่มัน closed beta มาก่อนแล้ว closed beta ก่อนหน้านี้ iOS เล่นไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เล่นได้แล้วเดี๋ยวมีเพื่อนๆถามว่าเล่นจากไหนคือเซิร์ฟไต้หวัน และแน่นอนครับว่าไม่ต้องเปิด VPN คุณสามารถมุดไปโหลดและเล่นได้เลย แต่คำแนะนำล็อกอินโดยใช้ Gmail นะครับหรือ ID Guest ก็ได้แต่อยากให้เป็น Gmail มากกว่า เพราะว่าจะได้สามารถ เรียกว่าล็อกอินได้ตลอดเวลาเผื่อมันอัปเดตเกมหรืออะไรเงี้ยจะได้ล็อกอินกลับมาได้เนาะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเฮ้ยเกมเนี้ย มันจะปังหรือมันจะพัง มันจะรอด หรือมันจะไม่รอด เป็นประมาณนี้ในคลิปนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาบอกกันก่อนครับหลังจากที่ผมเล่นไปแล้วเมื่อวานต้องขอบอกกันตามตรงว่าหลังจากที่เกมเปิด อันนี้เรียกว่าเปิดจริงแล้วนะ เกมทำได้ดีกว่าที่คิดโดยเบื้องต้น ดีกว่าที่คิด หรือเรียกง่ายๆนะครับไม่ต่างกับเกม ROV ที่เราเล่นกันนั่นเอง ไม่ต่างกันเลย แต่มันจะต่างกันตรงที่ในส่วนของตัวละครนะครับแล้วก็ในเกมนี้ยังมีในส่วนของ skin ต่างๆอีกด้วยแล้วก็มีล็อกอินกิจกรรมเห็นว่าได้ซาสึเกะฟรี ในวันที่2คุณก็ สามารถล็อกอินกันได้แล้วก็ง่ายๆเลยครับตัวละครในส่วนของเกมนี้ผมจะบอกไว้เผื่อว่าเพื่อนๆ ไม่ทราบว่าเอ้ยตัวละครน่ะมันเหมือนเกม ROV หรือเปล่าแบบว่าต้องใช้เติมเท่านั้นในส่วนของ skin แล้วก็เล่นไปเอ้ยเงินเก็บได้สักระดับหนึ่งแล้วก็ไปซื้อเลยเกมนี้ไม่ใช่นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเกมนี้จะไปในส่วนของการสุ่มกาชาย้ำตรงนี้ก่อนนะสุ่มกาชานะครับซึ่งกาชาเราจะมาอยู่ที่ตรงนี้ แล้วมันจะมีเรียกว่าเป็น rate up ในตอนนั้นเป็น rate up นะครับซึ่งตอนนี้ rate up คือตัวยูจิ ยูจินั่นเองนะฮะในส่วนของ เรื่องเมะ จอเวทผนึกมารนั่นเองนะฮะก็หลังจากสุ่ม ก็ใช้ได้เลยเนาะซึ่งการสุ่ม1ครั้งนะครับจะใช้เพชรอยู่ที่ 1,000 หรือเมื่อกี้มันเป็น pass เนาะแล้วก็1 pass เท่ากับ100เพชรมันจะสุ่มเรื่อยๆจนกว่าจะได้ เรียกว่าจนกว่าจะได้และถ้าสุ่มครบ100ครั้งจะการันตีตัวสีส้มหรือเรียกว่าตัว legend ก็ได้อย่างเงี้ย การันตีแต่ไม่ได้การันตีหน้าตู้นะแค่ rate ดีกว่าตามปกติ แค่ดีกว่าปกติแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะได้ส่วน rate ตัวละครอยู่เป็นประมาณนี้ทั้งหมดนะครับเอาไว้เคลียร์เนาะเดี๋ยวถามว่าไอตอนที่ผมเล่นตอนในส่วนของ closed beta เนี่ยกับอันเนี้ยมันต่างกันเยอะมากเนาะหลังจากที่เราสุ่มเนี่ยมันจะไม่ได้ตัวละครเว้ยซึ่งตอนที่ผมเล่น closed beta แม่งจะมีตัวละครมาว่ะพอได้ตัวละครซ้ำเราจะได้ในส่วนของหน้าตรงนี้เพิ่มถ้าได้ซ้ำเราก็จะได้ตรงนี้เพิ่มนะครับ พอถึงปุ๊บคุณก็จะปลดล็อกตัวละครถึงปลดล็อกก็คือยิ่งเล่นยิ่งปลดง่ายๆครับไอ้การ์ดตรงนี้ยิ่งเล่นยิ่งปลดเรื่อยๆและแน่นอนครับว่าสมมุติถ้าเราเก็บอันเนี้ย ครบแล้วนะ สมมุติว่าได้ชอปเปอร์แล้วนะ ก็เก็บตัวนี้ต่อ พอตัวนี้เสร็จปั๊บก็มาตัวนี้ต่อ ซึ่งหน้านี้เราจะสามารถเลือกได้ แน่นอนครับว่าตอนเปิดเกมจะให้เราเลือกนะครับ 1 โกคู 2 ลูฟี่ 3 นารูโตะ ผมเลือกนารูโตะเพราะผมไม่เคยเล่นตอน closed beta แล้วทีเนี้ยโกคูผมก็ไม่เคยเล่น แต่ลูฟี่อ่ะผมเล่นละ ซึ่งไม่เก่ง อันนี้ส่วนตัวผมเล่นเองนะ ไม่เก่งเลยเว้ย แต่หลังจากที่เล่นมาแนะนำให้เลือกโกคู ดีกว่าเยอะ แนะนำให้เลือกโกคูนะครับ เนี่ยมีเนซึโกะ อันนี้บอกว่าเป็นตัว meta ขออธิบายก่อนเนาะ ส่วนสาย carry แนะนำว่าให้เล่นอิชิดะ อันนี้คือคำแนะนำ หรือเล่นโนบาระ แต่แนะนำว่าอิชิดะน่าจะดีกว่านะครับ หรือว่าฟิเซอร์อันนี้ได้เหมือนกัน เซนอิสึเป็นตัวละครที่มาใหม่ แน่นอนครับว่าผมไม่เคยเล่น เอาไว้ชัดก่อนนะ ดังนั้นเลยตอบไม่ได้ว่าเก่งหรือไม่เก่ง เพราะไม่เคยเล่น เซนิสึอิโนสึเกะมาหมดนะครับแล้วก็อันนี้เรื่องมัสเซิลอีกแล้วนะครับอีกตัวก็อะไรเอ่ยเป็นการ random นะครับ อันนี้เอ็ดดี้เนาะ เห็นป่ะ เราอันนี้คือที่ผมแนะนำได้นะ เราพยายามเลือกตัวละครที่มันไม่มีในนี้ อันนี้คือที่ผมแนะนำให้ได้นะครับ โอเคไหม เห็นป่ะ มีกร Hunter x Hunter มาแล้วเนี่ย ต่อไปก็เป็นการอย่างนี้ ให้เรียบ ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจระบบตัวเกมก่อนนะ ยิ่งเล่นยิ่งปลดล็อก แต่ไม่ใช่ทุกตัวที่มันจะปลด แล้วเหตุผลที่ว่าทำไมผมจะต้องเลื่อนตรงนี้ให้ดูด้วย เพราะจะได้จำได้ไงว่ามีตัวละครอะไรบ้าง เราจะได้ไม่เลือก โอเคไหม เพราะว่ามันได้ฟรี โอเคป่ะ ทีนี้เราก็ไปดูหน้าของตัวละครกันบ้างว่ามีตัวอะไรนะครับ ผมเลือกนารูโตะ เห็นไหมผมบอกแล้ว แล้วทีนี้มีตัวละครอะไรบ้างเพื่อนๆก็ลองดูครับ โบอา login ครบ 7 วันได้ฟรี เหมือนเมื่อกี้ซาสึเกะ ผมก็ได้มาแล้ว แต่ซาสึเกะจากที่เล่นไม่ได้เก่งนะครับ เนซึโกะผมย้ำไปแล้ว เนซึโกะหรือชิโนบุเก่งกว่า อันนี้คือในส่วนของฟาร์มป่านะฮะ เผื่อเพื่อนๆไม่ทราบ หรือจะเล่นโนบาระฟาร์มป่าก็เล่นได้ แล้วแต่นะ มันอยู่ที่สูตรการเล่นของใครของมันนะครับ เนี่ยยูจิอย่างนี้ เห็นไหมโกคูร่าง2ซูเปอร์ไซย่าร่าง2นะครับ อันนี้คือเอาตัวละครให้ดูก่อน เป็นตัวละครเพิ่มเป็นประมาณนี้ แน่นอนครับว่าตัวละครบีดเรายังไม่เห็นนะ บีดเห็นแค่ อะไรนะ โยรุอิจิ โยรุอิจิ แค่นั้นเอง แต่ว่าอิจิโกะเรายังไม่เห็น อิชิดะเราเห็นแล้ว โอเคไหม อิโนอุเอะก็เห็นแล้ว แต่ว่ามายังไม่ครบ เดี๋ยวเกมน่าจะอัปเดตในอนาคตมาแน่นอน เอาละหลังจากที่ผมอธิบายเป็นประมาณนี้ เราจะมาสรุปกันว่า เฮ้ยเกมเนี้ย แล้วมันจะรอดหรือมันจะรุ่งวะ ส่วนตัวผมตอบกันตามตรงเลยนะ ยังไงแม่งก็รอด
Our turret
อันนี้ตอบ ต่อกันตรงๆเลย
is under attack.
รอด 100% ครับ ทำไมหรอ เพราะว่าตัว เกมเนี่ยมันออกแบบมาอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้
Turret is under attack. An enemy has been slain.
มันไม่ต่างกับเกม ROV เลย แล้วประเด็นก็คือว่า เพื่อนๆเห็นตัวละครใช่ป่ะ คุณดูดิว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างอ่ะคุณลองดูเห็นป่ะ
Your turret has been destroyed.
นารูโตะ ดาบพิฆาตอสูร วันพีซ บีด ดราก้อนบอล จอมเวท ฮันเตอร์เอฮันเตอร์ มาเซล อันเนี้ยเราคือเพื่อนๆเข้าใจป่ะ หลังจากนี้เมะจะมีอีกเยอะ และเกมสามารถเอาเข้ามาได้แค่นั้นยังไม่พอ เกมสมมุติว่านะ ไอ้ดาบพิฆาตเนี่ยเพื่อนๆรู้กันอยู่ใช่ไหม
このおせんべいおいしいよ。
เสาหลักกี่คนครับ
食べる？
ข้างขึ้นกี่คน มูซันยังไม่รวมนะนี่ยังไม่ข้างขึ้นข้างแรมนะยังมีอีกด้วยนะหมายความว่าแค่เรื่องเดียวอ่ะตัวละครแม่ง20ตัวแล้ว
俺はかまど炭治郎。悪いものを倒しに来た。
นี่ยังไม่รวมเช่น ทันจิโร่ร่าง เปิดปานแล้วอ่ะแบบมีร่างปานแล้วอ่ะอันนี้ยังไม่รวมนะครับหนึ่งตัวละครมีหลายร่างอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกสมมุติว่าในส่วนของตัวนารูโตะ อันเนี้ยเพื่อนๆก็รู้ กลุ่ม7กี่คน4กลุ่มกลุ่ม8อ่ะคือแต่ละกลุ่มมี4 4 4 4นี่ยังไม่รวมกับพวกโอคังเงะ เห็นไหม มีอีกเยอะครับแต่ว่าอย่างตัวละครรุ่น4กูหายไปไหนวะเนี่ย แต่ว่าเกมทำมา10ตัวเนาะเห็นป่ะโดยเบื้องต้นนะเห็นป่ะโดยเบื้องต้นเนาะก็เป็นอันนี้คือผมเลยอยากบอกว่ายังไงเกมแม่งก็รอดครับรอด 100% ด้วย อันนี้วันพีซแล้ววันพีซอ่ะเพื่อนๆก็รู้ใช่ป่ะโซโล ซันจิเอาง่ายๆแค่กลุ่มมันอ่ะ10ตัวแล้วแค่กลุ่มมันเองนะ กองทัพเรือล่ะ โอ้โห ไม่ต้องพูดเยอะ เจ็ดเทพโจรสลัดอ่ะ ท่านอิมอ่ะ5ผู้เฒ่าอ่ะ <laughs> ผมบอกเลยเกมนี้ยังไงแม่งก็รอดเนี่ยบีดอ่ะกี่ตัวเห็นป่ะคือมันเยอะมากนะครับดังนั้นก็เลยอยากจะสรุปกันเป็นดังนี้ว่าหลังจากที่ตัวเกมอัปเดตมาเนี่ยบอกเลยนะว่าเล่นได้โอเคส่วนตัวเนี่ยโอเคเนี่ย สุ่มจะได้อยู่แล้วเนี่ย จะได้อยู่แล้วเนี่ยอีกนิดเดียวโอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับในการบอกว่าตัวเกมเปิดแล้วน่าเล่นหรือไม่น่าเล่นผมจะสรุปอย่างนี้น่าเล่นครับและเกมรอดไหมกูบอกเลยรอด 100% ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะครับหลังจากที่เล่นมาแล้วนะรอดแน่นอนครับ